รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องผู้ก่อเหตุรุนแรงลอบวางระเบิดบริเวณตลาดหน้าสถานีรถไฟรือเสาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ตามที่เมื่อ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่นาที ผู้ก่อเหตุรุนแรงได้นำจักรยานยนต์ประกอบระเบิดลักลอบไปจอดหน้าที่จอดรถบริเวณตลาดหน้าสถานีรถไฟรือเสาะบ้านบาลูกาหมู่หนึ่งตำบลรือเสาะออกอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส และทำการจุดระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยผ่านมาเป็นเหตุให้สิบเอกทวีวัฒน์อ่อนขวัญเพชรเจ้าหน้าที่ร้อยทพชกรือเสาะชกทพหนึ่งหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งนายอาสาสมัครทหารพรานได้รับบาดเจ็บสองนายและราษฎรได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนประกอบด้วยผู้ชายสี่คนผู้หญิงสองคนและเด็กหญิงหนึ่งคนจากการตรวจสอบจักรยานยนต์ที่นำมาก่อเหตุในครั้งนี้เป็นรถของนางฉัตรสุดานินสุวรรณซึ่งถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเมื่อ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และคนร้ายได้ชิงรถคันดังกล่าวไปด้วยจากกรณีดังกล่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอเรียนให้ทราบดังนี้ประการที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบและขอเชิดชูเกียรติให้กับเจ้าหน้าที่ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละแม้กระทั่งชีวิตของตนเองในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนเพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพได้ตามปกติสุข ประการที่สองจากเหตุการณ์ดังกล่าวขอประณามการกระทำของผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ลอบวางระเบิดบริเวณตลาดซึ่งเป็นชุมชนหนาแน่นทำให้ประชาชนทั้งชายและหญิงรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บไปหลายรายส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตการประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่อีกทั้งเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักศาสนาอย่างร้ายแรงโดยไม่คำนึงว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมประการที่สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้สั่งการให้หน่วยที่รับผิดชอบในพื้นที่เข้าพบปะปลอบขวัญและให้ความช่วยเหลือในขั้นต้นต่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งสร้างความเข้าใจเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บให้กลับสู่สภาวะปกติอีกทั้งเพิ่มความเข้มงวดกวดขันและมาตรการในการรักษาความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ขอเรียนยืนยันต่อพี่น้องประชาชนว่าจะให้ความช่วยเหลือและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถและจะอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไปรวมทั้งจะทุ่มเทความพยายามสูงสุดในการติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า